ฟลุค เกริกพลขอออกความเห็นคดีแตงโม ฟาดข้อความเด็ดไม่ได้แซะใคร เป็นประเด็นร้อนที่คนในวงการบันเทิงและประชาชนทั่วไปให้ความสนใจอัปเดตกันแบบต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวการเสียชีวิตของนางเอกดังแตงโมนิดาที่ล่าสุดได้มีการออกมาแจ้งความคืบหน้าคดีให้ประชาชนได้ทราบ ซึ่งหลายๆคนต่างก็พากันออกมาแสดงความคิดเห็นในหลากหลายแง่มุม หนึ่งในนั้นคือนักแสดงชื่อดังฟลุค เกริกพล มัสยวานิชที่เมื่อได้เห็นการอัปเดตคดีแล้วจึงขอออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวกันบ้าง โดยล่าสุดฟลุค เกริกพลได้โพสต์ข้อความว่าส่วนตัวนะครับ เรื่องขับเรือแล้วพลัดตกอาจพอเชื่อได้ ถ้าไม่ได้ฉี่ เรื่องฉี่ผมเป็นผู้ชาย ให้ผมฉี่แม้เรือไม่วิ่ง ผมยังกลัวเลอะกางเกงนะ แล้วก็กลัวคนจากเรืออื่นๆ หรือสองฝั่งเห็นนะ ส่วนตัวผมไม่เชื่อ ยกเว้นจะอธิบายให้เห็นภาพได้จริงๆ ซึ่งก็ฟังทุกรอบ กี่รอบก็ไม่เหมือนเดิม ไม่ make sense ไม่เห็นภาพที่พอเข้าใจได้ ต้องมีกี่มือจะทำได้ครับ อธิบายความจริงยังไงให้ดูเท็จได้ตลอด เรื่องตัดประเด็นออกไป 21:40 น.ที่ข้อมูลไม่ตรงกับ GPS เรือ มันควรตัดไหมครับ เพราะถ้าเอาจริงๆ จะมีเรือกี่ลำที่คล้ายๆกันแล่นอยู่ แล้วอยู่ดีๆ มีคนกระโดดช่วงนั้นพอดี หรือถูกโยนเล่นๆลงมาช่วงนั้นพอดี อย่างนี้หรอครับ และถ้าเชื่อว่าจริง จะไม่ใช่ลำเดียวกัน หรือจะไม่มีใครออกมาพูดเลยหรอ ว่าอ๋อหนูเองค่ะ หรือผมเองครับที่โดด หรือเพื่อนสักคนบนเรือนั้นออกมาพูดว่าอ๋อโยนกันเล่นๆผิดลำครับ นอกจากโพสต์นี้ก่อนหน้านี้ฟลุกก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆ แต่เหมือนจะกระแทกใจหลายๆคนว่าจะบวชพระต้องถือศีล227 ข้อ 5 ข้อยังไม่น่ารอดเลย พูดลอยๆไม่ได้แซะใครทำเอาชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียว